กรรมช่วงโควิดเกมแรกเล่นกระต่ายขาเดียวค่ะ
ต่อไปเอาสีส้มให้ฟอน สีส้มให้หนูฟอน <laughs> พลังเยอะ ไม่ไหว เออ หนูฟอนมาเอาสีส้มแล้ว เออ เออ เชียร์อ่ะสีส้มหยิบ อ่ะพี่เฟิร์สเออ เก่ง เยี่ยมเลยพี่น้อง เยี่ยมจ้ำ
เกมที่สองหัดเลี้ยงลูกบาสถอยหลังค่ะ
มาลุ้นกันนะคะ พี่เฟิร์สจะทำได้หรือเปล่า โอ้โห กลับตัวสวยมากครับ อ่า ด่านสุดท้ายนี่น่ากลัวมีการยืดเท้า อันตรายนะครับ ด่านนี้ ทำยังไงผ่าน แล้วแล้วก็ ผ่านได้ เย้ ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
เกมที่สามไล่จับผีเสื้อค่ะ
พี่เฟิร์สเมื่อกี้ไม่เห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยผีเสื้อหายไปไหนช่วยดูสิ ต้นดอกไม้ต้นไม้มีไหม เอาใหม่การแสดงผาดโผนทำยังไงคะ
กิจกรรมสุดท้ายนะคะ
เดินค่ะ โอ้โห การแสดงผาดโผน อะไรเนี่ย อ๋อ ปล่อยขา ปล่อยขา ปล่อยมือ ปล่อยมือปั่น โอ้โห การแสดงผาดโผน